กลิ่นหอมมาก สวัสดีค่ะเมเปิลจากช่อง Maple Story ค่ะ ช่วงนี้เมเปิลก็เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะคะ ทุกคนก็คือผิวเนี่ยไปเจอแดดมาแบบโอ้โหผิวหมองไม่พอผิวกร้านด้วย ที่สำคัญเลยคือแต่งหน้าไปเวลาทารองพื้นเนี่ยตกร่องไปหมดเลย โดยเฉพาะตรงช่วงจมูกนะคะเป็นอะไรที่แบบรูขุมขนกว้าง แล้วสิวก็บุกมาไม่รู้ว่าไปแพ้น้ำที่โน่นหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงนะคะแต่ว่างานก็ยังต้องทำนะคะ แล้วแบบคือพอผิวมันโทรมทุกคนมันไม่ค่อยมั่นใจนะคะ แต่ว่าวันนี้เมเปิลอยากจะมาแนะนำบอกต่อกับสกินแคร์ดีๆ ที่ช่วยกอบกู้หน้าพังๆนะคะ นี่คือแบรนด์จาก BRYG VC Toner 3 in 1 เป็นโทนเนอร์เป็นน้ำตบแบบ 3 in 1 นะคะ สามารถใช้ได้แบบตบเช็ดมาร์กได้ในหนึ่งเดียวทุกคน คือว้าวมากตรงที่เราไม่ต้องเสียเงินซื้อหลายอย่างนะคะอันต้องซื้ออันนู้นอันนี้อันนี้อันนั้นคือประหยัดเงินมากแล้วขวดเขาใหญ่จริงๆนะคะ จะมี 2 สูตร สูตรนี้เป็นโทนเนอร์ VC ฝาสีทองนะคะ เป็นสูตรของ Sweet Orange Toner อีกหนึ่งสูตรค่ะจะเป็นสูตรสีเขียวนะคะ ตัวนี้ Aloe Vera Toner ค่ะทุกคน ช่วยเรื่องอะไรบ้างเหมาะอย่างมากเลย ใครมีปัญหาเรื่องสิวเนี่ยใช้เป็น First Care คือใช้เป็นตัวแรกก่อนได้เลยนะคะ แก้ปัญหาเรื่องสิวได้เป็นอย่างดี แล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยสว่างกระจ่างใส ลดปัญหาความหมองคล้ำ และถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องเนี่ยใครมีปัญหารูขุมขนกว้างจะรู้สึกได้เลยว่าผิวเรามันเรียบเนียนขึ้นมันดีขึ้น และนอกจากนี้แล้วเขายังช่วยเป็นเกราะป้องกันผิวของเราเนี่ยจากแสงแดดด้วยก็คือทำให้ผิวของเราแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ทุกคน สูตรนี้เนี่ยจะช่วยมอบความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็มีวิตซี AA2G ค่ะทุกคนทำให้ผิวหน้าขาวสว่างกระจ่างใส ลดรอยดำรอยแดงจากสิว แต่ผิวยังคงชุ่มชื้นอิ่มฟูนะคะ ผิวเด้งอยู่ แต่ถ้าเป็นสูตรนี้นะคะอะโลเวล่าเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่แบบอาจจะเพิ่งกลับมาจากทะเล ไปเที่ยวมาผิวไหม้แดดจริงๆนะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยสบายผ่อนคลายแล้วก็มอบความชุ่มชื้นนะคะ อันนี้คือใครเพิ่งแบบไปเที่ยวมาผิว burn ผิวไหม้เนี่ยชอบมากเลยทุกคนนะคะ อ่ะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเป็นน้ำตบโทนเนอร์แบบ 3 in 1 นะคะเขาใช้ยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปดู Maple ใช้กันเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูเทคนิคการใช้กันนะคะว่า Maple ใช้ BRYG VC Toner 3 in 1 ยังไง ตัวนี้เป็นน้ำตบนะคะที่สามารถใช้ได้ 3 แบบด้วยกันเป็นโทนเนอร์น้ำตบนะคะ ตบเช็ดมาร์กได้ในขวดเดียวค่ะทุกคน เวลาที่ล้างหน้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครยิ่งมีปัญหาเรื่องสิว จริงๆ แนะนำเนี่ยตัวนี้เลยนะคะ ใช้เป็น first care ก่อนค่ะ ก็จะดีมาก หรือใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของรูขุมขนกว้าง หน้าหมองคล้ำผิวมันเกินไปผิวแห้งเกินไป อันนี้ก็เหมาะเหมือนกันนะคะ ทุกคนเขาจะช่วยดูแลปัญหารูขุมขนกว้างทำให้ผิวหน้าเนี่ยกระจ่างใสนะคะ แล้วที่สำคัญผิวก็จะชุ่มชื้นไม่แห้งกร้านด้วย ลดรอยดำรอยแดงได้เป็นอย่างดีนะคะ อันนี้ล้างหน้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เทออกมาแบบนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นสูตร Sweet Orange Toner นะคะทุกคน เป็นโทนเนอร์ VC ฝาทอง นี่ค่ะ พอเทมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำตบก็ตบได้เลย กลิ่นหอมมาก เขาจะมีส่วนผสมนะคะของวิตซีหรือว่าวิตามินซี AA2G ค่ะ ซึ่งวิตซีตัวนี้เนี่ยจะไม่เสื่อมสลายไปกับอากาศนะคะ ก็คือไม่เสื่อมสลายง่าย มีสารสกัดของ orange นะคะที่เป็น essential กลิ่นก็จะหอมผ่อนคลายแบบนี้ค่ะทุกคนใช้แล้วหน้าไม่เหนียวเหนอะหนะมีสารสกัดจากไฮยาลูโรนิกด้วยนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้า แล้วก็มีสารสกัดนะคะ niacinamide หรือว่าวิตามิน B3 จะเหมาะกับอย่างมากเลยใครที่มีปัญหาเรื่องสิว เพราะว่าสารสกัดตัวนี้ช่วยลดอาการอักเสบของสิวได้เป็นอย่างดี แล้วมีสารสกัดนะคะจากบีทรูทด้วยค่ะ ที่จะช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะทุกคน อันนี้ก็คือใช้เป็นน้ำตบนะคะ แบบหลังล้างหน้า หรือใครที่แบบว่าอยากจะตื่นมาแล้วผิวฟูเด้งผิวสุขภาพดีนะคะ ต้องการการดูแลเป็นพิเศษเนี่ยเราสามารถที่จะมาร์กหน้าได้นะคะ ใช้กับเม็ดมาร์กหรือว่าใช้กับสำลีแบบนี้ แล้วก็เทน้ำตบนะคะ ใส่สำลีให้ชุ่มๆ อย่างนี้นะคะ ปึ๊บ แล้วเราก็มาร์กหน้าได้เลยทุกคน มาร์กก่อนนอน ทำให้ทั่วหน้า สักประมาณ 10-15 นาทีค่ะ แล้วก็เอาออกโดยที่เราไม่ต้องล้างหน้าตามนะคะ ทุกคนจะรู้สึกได้เลยว่าผิวแบบดีมากตื่นมาแบบผิวชุ่มน้ำผิวสุขภาพดีอ่ะอันนี้สาธิตให้ดูนะทุกคน ใครมีปัญหาเกี่ยวกับผิวกายต่างๆนะคะ อยากดูแลผิวกาย เอา BRYG VC Toner 3 in 1 เนี่ยมาใช้ตบตามผิวกายก็ได้ หรือแม้กระทั่งบางคนมีปัญหาเกี่ยวกับหัวเข่ากร้าน หัวเข่าดำข้อศอกดำเนี่ยเราสามารถใช้ BRYG VC Toner 3 in 1 เนี่ยมาใช้ตามผิวกาย บริเวณจุดที่เรามีปัญหาได้เหมือนกันนะคะ คือใช้งานได้หลากหลายมาก เอาละค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ BRYG VC Toner 3 in 1 นะคะ ก็จะมี 2 สูตรด้วยกันค่ะ Sweet Orange Toner กับสูตร Aloe Vera Toner นะคะทุกคน เข้าไปช้อปปิ้งกันได้ใน konvy นะคะ เพจ Facebook หรือว่า IG Instagram นะคะ เข้าไปสั่งซื้อได้หรือว่าจะสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายก็ได้เหมือนกันนะคะ คลิปนี้เมเปิลไปก่อนค่ะทุกคน อย่าลืม BRYG VC Toner 3 in 1 ไปละค่ะ บ๊ายบาย